สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับ โดยที่วันนี้ก็จะพาลงทะเบียนทางโทรศัพท์มือถือนะครับ คนก็เตรียมโทรศัพท์มือถือไว้ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงคุณสมบัติของผู้ที่รับสิทธิ์นี้นะครับก็คือคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็น ลูกจ้างชั่วคราวนะครับเป็นอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้อยู่ในผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโควิดจริงๆนะครับ ส่วนหลักฐานเนี่ยที่ต้องเตรียมไว้ในโทรศัพท์ของเราเราถ่ายรูปไว้เลยก็จะเป็น บัตรประจำตัวประชาชนของเราเองนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการอัปโหลดนะครับ ก็ถ่ายเตรียมไว้เลยแล้วก็จะมีพวกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการประกอบอาชีพแล้วก็ข้อมูลนายจ้างนะครับสำหรับใครที่เคยทำ อาชีพ ลูกจ้างชั่วคราวนะครับก็ต้องมีข้อมูลนายจ้างด้วย ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับเริ่มเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้กดติ๊กถูก แล้วกดยืนยันเข้าไปนะครับ นี่นะครับหลังจากพยายามอยู่นานก็กดเข้ามาได้แล้วนะครับก็กรอกข้อมูลตามนี้ไปนะครับเนี่ยข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน รายได้ ต่อเดือนนะครับ หมายเลขมือถือที่ติดต่อได้ หมายเลขคนใกล้ชิดนะครับ นี่นะครับก็จะมีอีเมล Line ID ถ้ามีนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ท่านประสงค์จะรับเงิน แล้วก็ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนด้าน อันนี้จะเป็นหน้าแรกนะครับ ก็กรอกไปตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขอกรอกก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็กรอกหมดแล้วนะครับรายละเอียดนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของผม ช่องทางรับเงินนี่นะครับที่พิเศษหน่อยนะครับ ช่องทางรับเงินอันนี้ผมจะรับเงินเป็น ผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ผมก็ติ๊กไปแล้วแล้วก็ระบุเลขบัญชีไปแล้ว แล้วก็จะมีให้ใส่ที่อยู่อะไรก็ที่อยู่ของผมตามบัตรประชาชนนะครับ ใส่ไปแล้วก็กดดำเนินการเลยนะครับกดข้างบนนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราใส่ข้อมูลประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ถามว่าเราได้รับผลกระทบอะไรจากโควิดนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมกรอกก่อน ครับมาถึงตรงนี้ก็เป็น ข้อมูลประกอบอาชีพนะครับเขาก็จะถามว่าเราทำอาชีพนี้มาแล้วกี่ปีกี่เดือนนะครับ แล้วก็ อันที่สองจะเป็นท่านได้รับผลกระทบอะไรจากโควิด ก็ผมก็ใส่ไปรายได้ลดลงนะครับใครตรงกับหัวข้อไหนก็ติ๊กจุดดำๆข้างหน้าหัวข้อนั้นนะครับ มาถึงข้อมูลนะครับว่าเรามีลูกจ้างมีนายจ้าง หรือไม่มีนายจ้างนะครับถ้ากดมีนายจ้าง มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ระบบสถานประกอบการของเราแต่ถ้าเรากดติ๊กตรงไม่มีนายจ้าง มันก็จะถามเราว่า เราประกอบอาชีพอะไรโดยให้เราเลือกนี่นะครับพอเรากดเลือกมามันก็จะมีนะครับ นี่เป็น เราตรงกับข้อไหนเราก็ติ๊กตรงข้อนั้นนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ผมจะรับจ้างทั่วไปศิลปินนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วผมจะกดดำเนินการต่อนะครับ นี่นะครับพอเรากดลงทะเบียนไปมันก็จะมีรหัสส่งมาที่ข้อความของเรานะครับ นี่อย่างนี้นะครับ202704ก็ให้เรากรอกไปหน้านี้นะครับ อะไรว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมดูรหัสแป๊บหนึ่งนะครับ202704 202704แล้วก็กดยืนยันครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็ รอ SMS นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ จบแค่นี้นะครับสำหรับขั้นตอนลงทะเบียนโอเคนะครับลองไปทำดูกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ